กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวยูทูบทุกท่านนะครับ มื้อนี้พ้อกับผมบ่าวร้อยเอ็ดพาซิมนะครับ มื้อนี้มีเมนูปลาหมึกย่างนะครับ โอ้ แซ่บๆ ซิมเบิ่งเลยครับเด้อ มาซิมเป่า เบิ่งเด้อ ว่า ปลาหมึกไข่ จักไข่แท้ไข่ปลอมบ่ ไข่แท้อยู่ดอก ไข่ไก่ แซ่บครับ เข้าไป ครับ ครับ สำหรับเมนูหมึกย่างมื้อนี้ก็ส่ำนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้ด้วยครับผม ขอบคุณครับ